คันนี้โดนครับ ดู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 อุ้ย นู่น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 อุ้ยคันเกือบมุดลงน้ำอ่ะ ดูทุกคนคันนี้ อุ้ยหนักๆครับอุ้ยโดนเฮ้ยทุกคน ตรงนี้คันหายเฮ้ยเฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ แต่ว่าคันโดนดึงจมน้ำไปครับนี่ดู สายตึงเลยดูดูดูคันถอนน่ะ นี่อ่ะอุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ นี่โอ้โห ห่อหมกนึ่งร้อนๆครับ ว้าว สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆนะ FC ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่นะครับ พบกับผมช่างณเดชน์นะ วันนี้ช่างณเดชน์พาไป ปักเบ็ดปลาชะโดกันนะครับ เป็นการล่าชะโดฤดูแล้งเนาะ แต่ก่อนเราจะไปลงเบ็ดกันเนี่ย ช่างณเดชน์มีข่าวมาแจ้งนะครับ ตอนนี้ช่างณเดชน์เปิดช่องใหม่มานะครับ เป็นช่องแฟนเพจนะ ชื่อว่าวิถีช่างณเดชน์นะครับ เปิดมาเป็นช่องสำรองเนาะ ก็ถ้าใครชอบงานของเราอยากเข้ามาติดตามเนี่ยก็ฝากเข้ามาติดตามด้วยนะครับ ทางช่องวิถีช่างณเดชน์ทางซ้ายมือครับนี่ปึ้ง เพื่อนๆพี่น้องนะๆเนี่ย search หาทาง ช่องค้นหาใน Facebook ได้เลยครับ พิมพ์ภาษาไทยว่าวิถีช่างณเดชน์ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ช่างณเดชน์ทำคลิปลงไปหลายๆคลิปแล้วเนาะก็จะเป็นคลิปสั้นๆ เป็นช็อตง่ายๆนะครับ ในการ ไปเจอแบบวิถีบ้านๆในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยเนาะจะเกี่ยวกับการหาปลาด้วย กับการใช้วิถีพื้นบ้าน วิถีชีวิตแบบพื้นบ้านด้วยพาเที่ยวพากินอะไรอย่างนี้ด้วยครับ ก็ยังไงฝากติดตามไว้ด้วยเนาะ อ่ะไปครับ เดี๋ยวเราไปล่าชะโดด้วยกันคลิปนี้ไป วันนี้พากันมาปักเบ็ดปลาชะโดทุกคน ปกติมันเข้าหน้าแล้งแบบนี้เราหยุดพักแล้วนะครับ แต่ว่าหลายๆคนเนาะบอกว่า ล่าอีกไหมเราก็เลยอ่ะพอดีไป วิทย์บ่อริมถนนแล้วมันได้ลูกปลามาหลายตัวครับ เดี๋ยวดูว่าหน้าแล้งมันจะกินหรือเปล่านี่ น้ำคลองก็เหลือไม่เยอะแล้วครับ มาลองมาล่ากันดูทิ้งท้ายอีกสักคลิปหนึ่งครับทุกคน โดนไม่โดนได้ไม่ได้ก็เดี๋ยวตามไปลุ้นกัน เหยื่อใช้ลูกปลาช่อนปลาดุกนะครับ หมายเป็นคลองธรรมชาตินี่ เดี๋ยวมาดูเหยื่อนะ เหยื่อกำลังสวยเลยครับเนี่ยครับ เราไปวิทย์บ่อกันมาแล้วมันได้มาก็เลยอ่ะ ไหนๆแล้วลองปักกันดูอีกทีนึง เราจะปักทั้ง มือคลองนะครับ ที่เป็นคลองเล็กๆอ่ะแล้วก็คลองใหญ่แบบนี้เลยนี่คลองนี้เขาเรียกคลองบ้านท่าเลื่อนนะครับ พอเราปักเสร็จเนี่ย ให้เหยื่อลอยผิวน้ำแบบนี้ เรามี เชือกมามัดโคนคันครับกันตัวใหญ่ดึงหลุดเนี่ย มาผูกไว้กับต้นไม้ริมตลิ่งแบบนี้ทุกคน นี่เลือกกิ่งอินทรีย์เล็กๆนะครับ ไม่รู้อยู่หรือเปล่านะ แหมถ้าตัวใหญ่ก็มีลุ้นจะดึง หักเหมือนกันครับ กิ่งแค่นี้เนาะ ก็ เดี๋ยวผมตัดการปักไว้ที่ตรงนี้นะครับ และเดี๋ยวมาลุ้นกันตอนกู้ดีฟ่าเรามีมาปักกันทั้งหมด10คันครับผม ตอนนี้ผมมาปักประมาณ8โมงเช้าเดี๋ยวรอบเย็นมากู้กันครับผม ตอนนี้4โมงเย็นแล้วนะครับได้เวลามากู้เบ็ดชะโดกัน คันนี้เหยื่อยังอยู่ครับ นี่ ลูกปลาดุกนะ เฮ้ยคันนี้โดนทุกคน นี่ ชะโดมั้งน่ะเฮ้ย แต่ตั้งตรงเดเลยครับสงสัยตาย แม่ระยะเวลาจาก9โมงมา4โมงนี่ ไม่นานเท่าไหร่ครับ ตัวไม่โตนะแม่งเนาะ
ว่าสู้ไม่ไหว
<laughs> สู้คันไม่ไหวเหรอ ดูเว้ย ไซส์ประมาณ
โล
นะเกือบโลนึงอะเนาะ ไหนดูข้างหน่อย โอ้แต่ยังสดอยู่ครับเนี่ยเอ้ายังได้ครับ ได้ตัวหนึ่งก็ยังดีเดี๋ยวไปดูคันต่อไปครับ อ๋อคันนี้โดนกัดเหยื่อไปแล้วครับ แม่ไม่ได้ตัวนะ เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อไว้ครับแล้วก็ทิ้งไว้ข้ามคืนอีกหนึ่งรอบเนาะ ก็รอบเย็นกู้ได้ตัวเดียวนะครับเบ็ด10คัน เดี๋ยวลองมาชั่งกันดู โอ้ โลหนึ่งพอดีครับนี่ ชะโดหน้าแรงนะ1 กิโลครับ แม่เนี่ยดูยังสดๆอยู่เลยเพิ่งตายครับ ตัวเล็กมันจะสู้คันไม่ไหว ก็ยังพอได้กับข้าวเนาะตอนนี้ช่างณเดชน์เปลี่ยนเหยื่อไว้หมดแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอไปกู้กันตอนเช้าอีกหนึ่งรอบครับผม ก็สวัสดีกันตอนเช้าๆอีกหนึ่งรอบนะทุกคน แม่เหมือนได้ยินเสียงครับ ไม่รู้ปลาเหยื่อหรือปลาติด เฮ้ย ปลาติดปลาติดทุกคน นี่ คันนี้โดนครับดู หุ้ย นู่นชะโดครับ แม่ รอบเช้ามีติดครับผม ได้ ดูอู้ชะโดจริง เดี๋ยว นั่นนะครับ นี่ เห็นไหม แม่เดี๋ยวยกขึ้นก่อนครับ ฮึบ โอ้ย อ้าว นี่ ฮึบ ดู โอ้โห นี่ หนึ่งตัวครับผม ลายของเขานี่ขึ้นสีแล้วนะครับ แต่ คงยังไม่เป็นชะโดคอกครับชะโดแบบนี้น่าเป็นชะโดกัดรังเข้าคู่อะเนาะ พอเขาเข้าคู่เขาก็จะเริ่มมีสีแบบนี้ครับปกติจะลายขาวดำนะขาวดำม่วง เพราะว่าถ้าจะให้ ช่วงฤดูที่เขาเป็นแม่คอกเลี้ยงคอกเนี่ยก็ต้องรอช่วงเป็นหัวฝนสักหน่อยครับถึงจะเข้าฤดู แบบนี้น่าจะ เหมือนกับเข้าคู่กัดรังอะครับ นี่ แม่โดนมากันอีกหนึ่งตัวทุกคน เมื่อเท่าไหร่วันเย็นได้ไว้หนึ่งตัวนะครับเล็กกว่านี้ ตัวนี้โตหน่อย นี่ สวยๆครับ ตรงนี้อีกหนึ่งคันครับ ช่วงนี้หน้าแล้งไม่ค่อยกัดเบ็ดเท่าไหร่อุ้ย เฮ้ย อุ้ยคันเกือบมุดลงน้ำอ่ะ ดูทุกคนคันนี้ อุ้ยยังไง โดนหรือเปล่าครับ ดึงจนปลายคันเกือบจมน้ำเนี่ยทุกคนด้วย เห็นไหม ยังอยู่หรือเปล่า ดูนะ อุ้ยหนักๆครับอุ้ยโดน อุ้ย แต่ตายครับ แม่ ตัวใหญ่ด้วย เดี๋ยว หาทางเอาขึ้นก่อน จะบอกว่า เมื่อคืนเนี่ยผมก็มากู้นะ ช่วงประมาณ2 ทุ่มครับแต่ไม่โดน เที่ยวมาอยู่ แม่แต่ว่าพอหลังจากนั้นทิ้งมาเช้านี่ ตายเฉยเลยครับ ใหญ่ด้วยใหญ่ใหญ่ใหญ่ เดี๋ยว ดูทุกคนดูไซส์ โอ้ยตัวนี้ น่าจะมี 2-3 โลไปนู่นนะครับ แม่ตายเฉยเลย ดูไซส์ กำลังจะบอกว่า ชะโดหน้าแล้งมันจะไม่ค่อยกัดเบ็ดแหม่เช้านี้มาโดน2 ตัวครับ ดู ยังสดปิ๊งๆทุกคน เมื่อคืนมากู้ไม่โดนครับเอ้ยเหงือกยังแดงเรื่อยๆอยู่นี่ แต่ว่าตัวสีสวยมาก แม่ ชะโดท้ายฤดูนี้ก็มีให้เห็นกันอีกนะคลิปนี้ครับดู มือดูข้อมือโอ้โหใหญ่จริงครับตัวนี้ แม่3 โลน่าถึงครับตัวนี้เดี๋ยวไปชั่งกัน มาต่อที่คันสุดท้ายครับตรงนี้ เฮ้ยทุกคน ตรงนี้คันหาย คันหายไปเลยครับ เฮ้ย ยังไงกันนี่เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ แต่ว่าคันโดนดึงจมน้ำไปครับนี่ดู สายตึงเลย อุ้ยอยู่หรือเปล่านี่ ดูคันถอนน่ะ นี่อ่ะ คันถอนครับดู นู่น อู้อยู่หรือหลุดครับ อุ้ยหนักอยู่นะ ตายอีกเหรอ อุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ เป็นด้วย ยังเป็นด้วยครับ เดี๋ยว เอามาก่อนมือเดียวด้วย โอ้โหตัวนี้ โอ้ยตัวนี้ใหญ่ใหญ่เบ้อเลย แม่ ใหญ่มากครับ ดู ขึ้นยังไงอะเนี่ยขาดหรือเปล่า อุ้ยเอามาฮึบโอ้โหตัวนี้ ชะโดยักษ์แล้วครับผม ว้า เดี๋ยวลากขึ้นไปข้างบนหน่อยครับเอาให้ปลอดภัย ดูชัดๆนะทุกคนแม่ตัวนี้หน้าใหญ่ทำลายสถิติเหลือเกินครับดู โอ้โหสถิติของเราที่ทำไว้กับการล่าชะโด หมายธรรมชาติเนี่ย7 กิโล 7นะ ตัวนี้น่าลุ้นมากครับแม่ไม่ใช่มาทำลายสถิติกันตอนหน้าแล้งนะนี่ ปกติอย่างที่บอกหน้าแล้งเราจะพักนะครับเพราะว่า ส่วนหนึ่งมันจะไม่ค่อยกัดเบ็ดครับอีกส่วนหนึ่งก็คือ พอฤดูแล้งเนี่ยเขาจะเริ่ม จับคู่กัดรังนะครับเตรียมจะผสมพันธุ์กันนี่ แล้วพอช่วงหัวฝนมาเขาก็จะเริ่มมีคอกมีอะไรครับ เนี่ยพอเขากัดรังมีคู่เขาจะเริ่มขึ้นสีแบบนี้ทุกคน แต่ว่านี่ยังไม่ใช่คอกนะครับเขายังไม่มีคอกฤดูนี้ครับผม แม่ มาคนเดียวได้เช้านี้ครับ แม็กไม่ได้มานี่จัดใหญ่ๆเลยเนี่ย กี่ตัวแล้วเนี่ยตัวนี้ตัวที่3ทุกคนโอ้โห สุดๆไปเลยครับเกือบเต็มถุงอวนครับ3ตัวรอบเช้า โอ้โห ยก เดี๋ยวต้องหาไม้แบกกลับแล้วครับ หิ้วไม่ไหวแล้วนี่ มา ได้ไม้แล้วครับ นี่ข้างหลังต้องแบกครับ โคตรหนัก ไปแบกปลาออกจากป่ากลับบ้านครับ แม่ อุปกรณ์ไม่เป็นใจครับพอแบกได้เชือกขาดอีกนี่ โอ้ย เอาไปต่อครับ หิวนี่แหละ ไปทุกคน เดี๋ยวกลับไปชั่งกันที่บ้านครับ แม็กมาพอดีนะ ดูสถิติเราเท่าไหร่แม็ก
7 โลเท่าไหร่7 โล 7
7 โล 7ดูกิโลจะเต็มไหม อุ้ยไม่ถึง
วางไม่ได้เลย
เอาหัวเข้าไปหน่อย อ่ะ ได้ไหม หางตกอีกแล้ว ประคองไว้เฉยๆนี่ โอ้5 โล 5 โลกว่าเองไม่ถึงครับ ประมาณ5 โล 2 5 โล 3 5 โล 2ตัวนี้นะแม่แสดงว่า7 โล 7เราต้องใหญ่กว่านี้นะแม่งเนาะ5 กิโล 2ครับตัวนี้ เดี๋ยวชั่งเรียงตัวกันเลยนะทุกคนตัวนี้ตายครับ เนี่ยบอกว่า3 โลกว่าครับตัวนี้เกิน3 โล 3 โลถ้า3 โล 2อ่ะอีกตัว ย่ำหน่อยครับ ตัวนี้ นี่ ตัวนี้โล 6ครับผม1 กิโล 6 ขีด มาดูสรุปทั้งหมดอีกทีนะครับ ตัวในถุงเนี่ยตัวที่ได้มาเมื่อวานเย็นนะช่างเดชแช่ฟิตไว้ครับผมแล้วชุดนี้ได้เมื่อเช้าครับ ทั้งหมด4ตัวนะชะโดคลิปนี้ แล้วตัวนี้5 โลเท่าไหร่5 โล 2เนาะ ใหญ่มากครับนี่ แม่ ก็ได้เห็นชะโดหน้าแล้งกันชัดๆอีกหนึ่งคลิปนะทุกคน เดี๋ยวผมจะแบ่งปลาชุดนี้เอาไปทำเมนูอะไรเนี่ยเดี๋ยวตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านของเราครับผม ช่วงครัวพื้นบ้านวันนี้เนี่ยคุณยายแบ่งเอาชะโดมาทำห่อหมกนะครับทุกคน ยายแล่ ชะโดเนี่ยให้เป็นชิ้นบางๆแบบนี้ครับจากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงเนาะน้ำปลาชูรส ผงปรุงรสนะครับน้ำตาล แล้วก็น้ำพริกแกง กะทินะยาย
จ้า
แล้วก็ไข่หนึ่งลูกเนาะ
จ้า
จากนั้นทำไงครับ
กวนจ้า
เริ่มการกวนนะครับ หัวใจหลักสำคัญของ ห่อหมกก็คือการกวนนะยาย
จ้า
ก่อนกวนเติมอะไร
กะทิจ้า
ใส่กะทิก่อนครับ วันนี้ได้ดูเมนูห่อหมกคุณยายอีกแล้วนะครับทุกคน เนื้อปลาชะโดที่ทำอร่อยๆเนี่ยก็มีไม่กี่เมนูนะยาย
จ้า
ห่อหมกเนี่ยครับเป็นหนึ่งในนั้นเลย ดูขั้นตอนไปตามๆกันครับ กวนสักพักจากนั้นเติมกะทินะยาย
จ้า
แล้วก็ทำไงครับ
กวนต่อจ้า
กวนต่อเนาะเดี๋ยวช่างอเดชจะไปช่วยคุณยายกวนนะทุกคน <laughs> กวน หนักๆครับคุณยายคนเดียวจะไม่ไหวนี่ นี่ครับทุกคน ต้องกวนให้ระดับ เหนียวๆอย่างนี้เลยนี่ ยิ่งกวนเยอะยิ่งดีครับพอเรานึ่งมาแล้วเนี่ยห่อหมกมันจะแห้งสวยจะไม่เป็นน้ำนองครับผม ถ้าเรากวนไม่ถึงเนี่ยห่อหมกก็จะคายน้ำแล้วกลายเป็นน้ำเจิ่งทำให้ห่อหมกเละครับ แต่ถ้ากวนถึงขั้นแบบเหนียวหนึบแบบนี้เนี่ย เขาจะแห้งสวยเลย อ่ะแบบนี้ถือว่าได้แล้วครับเดี๋ยวมาเริ่มต้นการห่อด้วยกัน ระหว่างการห่อนะ จะมากอเตาตั้งน้ำรอครับ นี่เดี๋ยวพอห่อเสร็จจะได้นึ่งเลย ห่อหมกนี่ต้องใช้ไฟแรงนะทุกคน ยายห่อไปแล้ว2ห่อนะครับสรุปเราลืมอะไรยาย
ลืมใส่ใบมะกรูดจ้ะ
<laughs> แม่ครัวลืมใส่ใบมะกรูดซอยนะ อ่ะยังดีนะยังนึกทันนะยาย <laughs> ใส่ใบมะกรูดซอยไปด้วยมันจะหอมครับ ใส่ใบมะกรูดแล้วก็มาห่อต่อนะยาย
จ้ะ
<laughs> ผักรองยายเนี่ยมีทั้งอะไรกะหล่ำปีเหรอ
บางปีก็
แล้วก็
ใบยอจ้ะ
ใบยอเนาะ
จ้ะ
ใบยอนี่เราใช้ใบ ฉลาดฉลาดนะไม่อ่อนไม่แก่ใช่ไหมยาย
จ้ะ
เขาเรียกใบอะไรใบห่ำๆเนาะฉลาดฉลาดนะบ้านเรา
อืม
<laughs> มาดูงานฝีมือคุณยายนะครับ จับจีบให้ดีนะยาย <laughs> จากนั้นตัวนี้บ้านเราเรียกไม้อะไร
ไม่กัดจ้ะ
ไม้กลัดนะอ้าว เรียบร้อยครับนี่ จากนั้นได้เวลาขึ้นหนึ่งนะยาย แล้วก็ปิดฝารอให้สุกใช่ไหม
จ้ะ
อ่ะเดี๋ยวตอนสุกมาเจอกันครับห่อหมกของเราสุกแล้วนะครับ ดูกันหน่อย นี่โอ้โห หอมฟุ้งไปหมดเลยครับ เดี๋ยวมาแกะดูกันนะ มาดูกันหน่อยนะยาย นี่ ห่อหมกนึ่งร้อนๆครับ ว้าวทุกคนดูนี่ พอเรากวนดีๆแล้วเนี่ย เนื้อห่อหมกมันจะแห้งแบบนี้ครับแม่ สวยงาม คุณยายลองเลย ให้แม่ครัวลองชิมนะ
อร่อยจ้ะ
ห่อหมกปลาชะโดเนี่ยมันเข้าเนื้อเข้ารสชาติมันจะเป็นเมนูที่ทำออกมาแล้วอร่อยนะยาย
จ้ะ
เพราะปลาชะโดเนี่ยเนื้อมันจืดเนาะ
จ้ะ
ต้องใช้เครื่องแกงเครื่องกะทิช่วยใช่ไหม
จ้ะ
อ่ะก็ถ้าใครชอบคลิปการล่าชะโดเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งกับ แทบจะหยุดล่ากันแล้วนะยาย
จ้ะ
คลิปนี้ก็ยังพอมีตัวให้เห็นอยู่นะครับจัดมา4ตัวสวยๆเนาะ
จ้ะ
ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยใช่ไหมยาย
จ้ะ
แล้วอย่าลืมนะเรา มีช่องใหม่นะยายเนาะชื่อว่าช่องวิถีช่างณเดชน์นะครับอ่ะแนบ
จ้ะ
หน้าปกให้ดูอีกทีทางนี้ปรึ้ง ถ้าใครชอบงานของเราก็ฝากเข้าไปติดตามด้วยนะยายนะ
จ้ะ
อ่ะคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
จ้ะ
บ๊ายบาย